มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ 21 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 33 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสคำอุปมาให้บรรดาศิษย์ฟังว่า จงมองดูต้นมะเดื่อและต้นไม้ทั้งหลายเถิด เมื่อมันแตกใบอ่อน ท่านย่อมรู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้ว เช่นเดียวกัน เมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็จงรู้เถิดว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในชั่วอายุนี้จะไม่ล่วงลับไปก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าดินจะสูญสิ้นไป แต่วาจาของเราจะไม่สูญสิ้นไปเลยคุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้าให้เราสังเกตดูธรรมชาติ สังเกตดูสิ่งรอบข้างของเรา โดยยกตัวอย่างเรื่องของต้นมะเดื่อและต้นไม้ทั้งหลาย สังเกตว่าเมื่อแตกใบอ่อน ใบอ่อนเริ่มผลิแย้ม นั่นก็หมายความว่า ฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้ว เช่นเดียวกันเมื่อเราสังเกตเห็นมดเดินเป็นกลุ่มใหญ่ๆหรือเรียงแถวขึ้นในที่สูง นั่นก็หมายความว่า อีกไม่ช้าไม่นานจะต้องมีฝนตกลงอย่างแน่นอน หรือไม่ ก็สังเกตเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าที่มืดคลึ้มปกคลุมด้วยเมฆอากาศที่ร้อนจัด หมายความว่าอะไร ผู้ที่อายุมากผู้สูงอายุรู้เป็นอย่างดีว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นี่คือสภาพการที่เรารู้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟัง วันนี้พระเยซูเจ้า ก็เปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้เหมือนกับอาณาจักรของพระเจ้าที่ใกล้เข้ามาแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนในชั่วอายุนี้จะไม่ล่วงลับไปก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าดินจะสูญสิ้นไป แต่วาจาของเราจะไม่สูญสิ้นไปเลย คุณผู้ฟังครับ การปฏิบัติตนที่ดีการดำรงชีวิตอยู่ในความเชื่อความรักและความไว้วางใจในองค์พระคริสต์เจ้า นี่คือ ความหวังที่จะทำให้เรามีชีวิตได้รอดพ้น แม้ฟ้าดินจะสูญสิ้นไป แต่วาจาของเรา จะไม่มีวันสูญสิ้นไปเลย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ